สวัสดีครับ กับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพามาชมบรรยากาศในงาน Amazing Thailand Countdown นะครับ ที่บริเวณหาดแสงจันทร์นะครับ ก็ในจุดตรงนี้นะครับ จัดที่บริเวณแหลมเจริญนะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ 27 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ ใครที่สนใจมาเที่ยวงานนี้นะครับ ก็ ต้องทำตาม มาตรการควบคุมโควิด -19 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมี หลาย ๆ จุดนะครับสำหรับ คนที่จะเข้าไปนะครับ อย่างเช่น ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะครับ นี่นะครับ ทุกคนต้อง แล้วก็ สแกน QR code ของไทยชนะนะครับ ที่อยู่ที่หน้าประตูตรงนี้นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ครับนี่นะครับป้ายงานอยู่นี่นะครับ ในโซนนี้นะเป็นโซนที่เป็นอยู่ด้านหน้านะครับ ใครเดินเข้าประตูมานะก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ So ladies and gentlemen, to prevent COVID-19
นี่นะครับ ก็ ในจุดต่างๆนะครับก็จะเป็น
always wearing your face mask, keep the social distancing, hand washing, temperature and COVID-19 testing, and of course that
ประดับโคมไฟแล้วก็ประดับ พวกหลอดไฟนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อให้สถานที่สวยงามนะครับ
last but not least, you can check in and check out via Thai Chana application as well.
นี่นะครับ
อย่าลืมนะคะเช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยสำหรับแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ
นี่นะครับ
เพื่อเป็นการลงทะเบียนการเข้างานและออกงานอย่างถูก
ส่วนด้านหน้านะครับในส่วนที่ เราจะเดินเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายนะยังไม่มืดมากเท่าไหร่นะครับ
สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมของเรา
เนี่ยนะครับ
ที่มีชื่อว่าหลงเสน่ห์ทะเลระยองยิ่งมองยิ่งเพลิน เรียกได้ว่ายกความมหัศจรรย์ของจังหวัดระยองมาถ่ายทอดเป็นจุดต่างๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะ And Rayong is one of the province chosen as a tourist destination for the New Year's countdown celebration.
นี่นะครับ เป็นอุโมงค์แสง
And of course, that this event come under the concept of Enchanted by Rayong Sea.
ไฟ ก็ทำให้สวยนะครับ
The more you look, the more you enjoy. You can enjoy all over the area. We have prepared many activities and also various stations, so you can come and enjoy it all over the area over here. วันนี้นะคะทุกท่านสามารถที่จะไปเดินชมแต่ละโซนก็ได้เพราะว่าเราได้จัดเตรียมแต่ละโซนค่ะตื่นตาตื่นใจและให้ทุกท่านได้เก็บภาพความประทับใจไว้อีกด้วยค่ะ
เราก็เดินมาทะลุในส่วนตรงนี้นะครับ เดินมาทะลุในส่วนของชายหาดนะครับ นี่นะครับ
เรามี activity ที่หลากหลายครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายชิลสายแชะหรือว่าอยากจะเป็นสาย็แบบดื่มด่ำกับบรรยากาศก็มาได้เลยเรามีหลากหลายกิจกรรมแล้วก็หลากหลายไฮไลท์นะครับเริ่มต้นให้คุณเนี่ยนะครับได้ตื่นตาตื่นใจกับจุดแรกของเราครับ
ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เป็นต้นสนนะครับ แล้วก ติดหลอดไฟให้ ดูบรรยากาศสวยงามนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีพวกรถขายของนะครับ นะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือจุดที่จะทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับการถ่ายภาพ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ
แล้วคิดภาพตามนะครับว่าแสงจิต
เดี๋ยวผมให้ชมไปทีละจุดนะครับ
เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะครับ องค์รวมประกอบของภาพ
ค่ะ
รับรองว่านี่คือความสวยงาม
นี
จุดที่หนึ่งข่องเรานั่นก็คืออุโมงค์แสงนั่นเองครับและ
ภาพจะค่อนข้างจะสั่นหน่อยนะครับเพราะ
ว้าว
จุดที่สองนะครับชื่อว่าระยองยิ่งมองยิ่งเพลิน
ว่า ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ
นี
ซึ่งอยู่
่
ดีไม่ได้กล้องมานะครับ
บนหาดทรายเก็บภาพประทับใจ
ค่ะ
แล้วก็มีฉากหลังเป็นวิวทะเลแบบนี้ครับ
สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ท่านไหนที่มาถึงที่งานแล้วค่ะ อย่าลืมไปเก็บภาพ moment ความประทับใจตรงนี้ไว้
นี่นะครับ
เพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมความสวยงามของธรรมชาติโดยแท้จริงจากระยองนั่นเองค่ะ So ladies and gentlemen,
ตรงนี้ก็จะ เป็นภาพนะครับ
the first station that I would like to introduce with the light decoration.
นี่นะครับ
The first station is the light tunnel under the concept of underwater world and outstanding products of Rayong. So represent the beach and the fishing city icon over here.
ผมให้ดูอย่างนี้นะครับ
And the next station is Rayong.
มุมนี้สวย นะครับ นี่นะครับ
The more you look, the more you enjoy. It's located on the sandy beach, so you can take the photo.
นี่นะครับ
ที่คุณจะต้องมาเช็คอินให้ได้กับชมจันทร์สีสันระยอง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขา
ว้าว
เป็นประติมากรรมประดับไฟบนหาดทรายที่จินตนาการกับความสุขและก็ความสำเร็จต่างๆ
ตกแต่งสีสันด้วย หลอดไฟนะครับเป็นแสงไฟสวย
นี่นะครับ มาบรรจบกันอย่างลงตัวครับ
ค่ะ
และจุดที่2นะครับเป็น จุดที่จะทำให้คุณได้ชมเพลินสวรรค์ใต้ทะเลนั่นเองครับ
เนี่ยนะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเหมือนกับคุณไป
คือแต่ละชื่อนี่คือแต่ละ ตะการตามากอยากจะให้ทุกคนมาสัมผัส
มุมนี้สวยมากเลยนะครับ
เหมือนคุณอยู่ในโลกใต้ทะเลยังไงอย่างนั้นเลย แต่ว่าเรายกโลกใต้ทะเลมาไว้บนบก
ครับ
ทุกท่านสามารถบันทึกภาพความประทับใจความสวยงามตรงนี้ได้แต่ละแลนด์มาร์คของเราค่ะ แต่ละ station อย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยียนไปชมกันได้เลยค่ะ So the next landmark waiting for everyone here to come and check in, enjoy the moonlight colorful Rayong. And the next station is Enjoy Wonder Water Paradise. The 10-meter aquarium LED floor creates the amazing amusement as if you are in the water world over here in front of the stage. ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับโซนที่เหมือนจำลองคุณไปอยู่ในโลกใต้น้ำค่ะ เรามีให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพกันโซนด้านหน้าตรงนี้เลย
รับรองว่าคุณ enjoy ตลอดทั้งงานอย่างแน่นอนครับ
มาในส่วนนี้นะครับ
ตรงนี้ครับพี่ชาชาเราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากเสียงพูดของพวกเราเนี่ยกลาย
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเวทีกลางนะครับ
ค่ะ
เป็นเสียงเพลงเพราะๆกันบ้างดีกว่า
นี่นะครับ
อ่า
หลังจากเมื่อกี้ครับเราได้ฟังแล้วก็ดื่มด่ำกับตะไคร้แบนกันไปแล้วตอนนี้
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเวทีกลางนะครับ
ค่ะ
ครับถึงเวลาที่คุณจะไปสนุกกับวงนี้กันต่อกับวง Two Peace นั่นเองครับ
แต่ช่วงนี้มันยังไม่มืดนะครับ ก็จะ เขาก็ยังไม่ให้
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะเชื่อได้ว่าหลาย
ใครเข้ามานะครับ
ๆ ท่านพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปมีความสุข
นี่นะครับ
enjoy กันสำหรับวงดนตรีวงถัดไปเลยค่ะเรา Ladies and gentlemen, so please come and welcome Bikini Band.
Enjoy the show!
นี่นะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เขาจะมีดนตรีเล่นแล้วนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คใหม่เขาด้วยนะครับ แลนด์มาร์คในงานนี้นะครับ
สวัสดีนะคะ อยู่กับพวกเราวงทูพีนะคะ
ภาพจะ ค่อนข้างจะสั่นนิดนะครับเพราะว่า ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ
ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจนั้นเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดคือผมที่คิดไม่รู้ว่าฉันไม่รู้มีสิทธิ์บ้างไหม ว่าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
ตัวนี้ทำให้สวยนะครับ
เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
แต่ลักษณะจะเป็นเรือใบนะครับ
หรือจะมีวิชา
ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเลยนะครับ
กับเธอสะกดใจ ต่างมองใครรักแค่ลงแต่เธอคนเดียว
เนี่ยนะครับ
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันก็วนกวาย ก็ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
นี่นะครับตรงนี้นะครับ
ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ได้เธอ
Amazing Thailand Countdown นะครับ 2022 นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ
เดี๋ยวผมขอเก็บรูปก่อนนะครับ
ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น จุดถ่ายรูปนะครับเป็นลักษณะที่เป็น เขาให้คนมานั่งกินอาหารได้นะครับตรงนั้นนะครับ นะครับ แต่ส่วนเลยไปทางนู้นนะครับก็จะเป็น ในโซนของร้านอาหารนะครับ
อะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมี
มา ชมโซนอาหารที่อยู่ด้านในภายในงานนะครับ นี่นะครับ คือตอนนี้ยังไม่มืดนะครับเลยไม่ค่อยมีคนนะครับ นี่นะครับ ร้านอาหารที่อยู่ภายในงานนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็จะค่อนข้างจะยังน้อยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อจระเข้นะครับ ระยองก็ยังมีอีก2งานนะครับ เป็นงานเคาท์ดาวน์เหมือนกันนะครับที่ บริเวณเจดีย์กลางน้ำนะครับ พระเจดีย์กลางน้ำนะครับแล้วก็ที่ อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ ใครที่อยู่ในเขตบริเวณใกล้เคียงก็เข้าไปเที่ยวกันได้นะครับ แต่ก็ทำ ตามมาตรการ ของจังหวัดเขาด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ชมรมผู้ประกอบการ ด้านอาหารและจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ก็มีไม่กี่ร้านนะครับ แต่ใครมาก็อุดหนุนกันบ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการนะครับ นี่นะครับ ก็ มีอยู่แค่นี้นะครับ ตรงนู้นก็มีอีก2ร้านนะครับนี่นะครับ ก็มีทั้งหมดทั้งสองฝั่งนี่นะครับนี่นะครับ ครับใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ถึง วันที่ 31 นะครับ 2564 นะครับ แล้วก็ มาร่วมเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะครับ โดยรวมๆก็คงจะประมาณนี้นะครับ ภายในงานนะครับ